มื้อนี้ปุ๋ยได้ผำมา2ถุงเนาะจ้า2ถุงนี่ปุ๋ยซื้อมาในราคาถุงละ10บาทนะคะทุกคนไข่ผำนี่ก็คือเป็นอาหารพื้นบ้านที่เฮากินมาตั้งแต่โดนแฮงแล้วเนาะจ้าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะทุกคนแต่ว่าเพิ่งจะมีกระแสเนาะค่ะไข่ผำก็กำลังดังเนาะค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะคือสารอาหารในไข่ผำนี่ค่อนข้างจะหลายนะคะปุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนยังบ่ทันเคยกินเนาะค่ะแต่ว่าปุ๋ยน่ะกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเด้ค่ะตั้งแต่จำความได้เลื่อนผ่านไปพ้อเพจนึงเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดแกงไข่ผำใส่กุ้งนะคะทุกคนปุ๋ยก็เลยคิดอยากกินนำเพิ่นบัดทีนี้ก็เลยโทรไปสั่งรถตลาดค่ะให้เพิ่นเอามาส่งไว้ให้แต่ว่ามื้อนี้ปุ๋ยจะบ่ได้แกงใส่กุ้งคือเพิ่นนะคะทุกคนเฮาบ่มีกุ้งเนาะปุ๋ยก็จะแกงใส่ไก่ค่ะมื้อนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ปุ๋ยจะแกงไข่ผำใส่ไก่เนาะค่ะปกติแล้วนะคะถ้าหากว่าคุณยายเพิ่นพาเฮ็ดค่ะไข่ผำนี่ก็จะแกงแบบซื่อๆเลยเนาะจ้ะทุกคนบ่ได้ใส่อีหยังเลยนะคะบ่ได้ใส่เนื้อสัตว์เนาะค่ะมื้อนี้นะคะปุ๋ยจะเปลี่ยนแนวใหม่เนาะค่ะลองเฮ็ดให้คุณตาคุณยายลองกินแบบใหม่เบิ่งเนาะค่ะวิธีการล้างไข่ผำของปุ๋ยก็คือตักน้ำใส่กะละมังเนาะจ้ะเสร็จแล้วก็เทไข่ผำลงไปนะคะแล้วพวกเศษดินที่มันปนมากับไข่ผำเนาะจ้ะเขาจะลงไปนอนก้นอยู่ตารางนะคะเสร็จแล้วเฮาก็ใส่ตะแกรงตักเอาตั้งแต่ไข่ผำค่ะเมนูกับข้าวบ้านๆของปุ๋ยมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่าเฮ็ดออกมาเสร็จแล้วจะเป็นตาแซ่บบ่เนาะค่ะรสชาติสิออกมาเป็นจั่งใดหลายๆคนอาจจะรู้จักไข่ผำในนามของคำว่ากรีนคาเวียร์เนาะค่ะทุกคนเป็นชื่อที่หลายๆคนก็เอิ้นกันค่ะเพิ่งจะมาฮิตหลังๆนี่แหละนะคะเนื่องจากว่าไข่ผำมีโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงเนาะค่ะคนที่แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะรักษาสุขภาพกันนะคะเขาก็จะหามากินค่ะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะบางคนถึงขั้นกับว่าเลี้ยงไข่ผำเนาะจ้ะแล้วก็ส่งออกต่างประเทศก็มีคือกันนะคะไข่ผำนี่ก็จะเป็นพืชที่แบบว่าน้อยแฮงเนาะค่ะทุกคนเล็กมากๆนะคะน้อยกว่าไข่กุ้งที่เฮากินในสลัดพุ่นอีกค่ะไข่ผำนี่เนาะจ้าจะใหญ่อยู่ในแหล่งน้ำที่แบบว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติก็ได้เนาะจ้าหรือว่าเฮาจะมาเฮ็ดบ่อเลี้ยงก็ได้นะคะแต่จะต้องเป็นน้ำที่สะอาดเนาะค่ะบ่มีสารเจือปนนะคะแล้วน้ำก็จะต้องเย็นค่ะทุกมื้อนี้แถวบ้านปุ๋ยก็บ่มีแล้วนะคะหายากเติบนึงอยู่จ้าถ้าอยากจะกินก็คือต้องสั่งให้รถตลาดเขามาให้ค่ะแต่ว่าราคาก็คือบ่แพงนะคะทุกคนกับข้าวมื้อนี้ของปุ๋ยเนาะจ้าก็คือเฮ็ดคล้ายๆแกงทั่วไปเลยนะคะทุกคนตำพริกแกงเนาะค่ะตะไคร้บักพริกหอมแดงนะคะแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะเสร็จแล้วนะคะเอาใส่หม้อเนาะจ้าใส่น้ำนะคะเอาไก่ใส่ลงไปเนาะค่ะไปตั้งไฟนะคะปุ๋ยจะคั่วไก่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไก่สุกค่ะทุกคนแล้วก็น้ำงวดลงไปแหน่จักน้อยนึงนะคะเวลาเฮ็ดแกงแบบนี้เนาะจ้ามันก็จะต้องมีกลิ่นคาวของไก่นะคะปุ๋ยก็จะใส่บักขามเปียกลงไปนำเนาะค่ะเพิ่มความเปรี้ยวลงไปแหน่จักหน่อยนะคะรสชาติมันจะกลมกล่อมขึ้นค่ะปุ๋ยจ่งไข่ผำไว้ประมาณกำนึงนี่แหละค่ะทุกคนว่าจะลองเอามาปล่อยใส่คุไว้เบิ่งนะคะเอาคุไปตั้งไว้ในฮ่มแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเขาบ่มักน้ำร้อนนะคะทุกคนปุ๋ยอยากจะลองเลี้ยงไข่ผำเบิ่งเนาะจ้าว่าถ้าหากว่าเฮาเลี้ยงใส่กะละมังใส่คุแบบนี้นะคะเขาจะมีชีวิตรอดบ่เนาะจ้าถ้าหากว่าผ่านไปจักอาทิตย์นึงไข่ผำเริ่มเปลี่ยนสีนะคะปุ๋ยคิดว่าน่าจะตุ้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องยังสีเขียวอยู่นะคะบ่มั่นใจคือกันค่ะว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือบ่ เดี๋ยวอีกประมาณจัก 1 อาทิตย์เฮามาเบิ่งกันค่ะทุกคน ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ นั่นแหละค่ะ บ่รอดค่ะ เมนูไข่ผำนี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูนะคะ จะไปเจียวใส่ไข่ก็ได้ค่ะ เขาเป็นพืชที่บ่มีรสชาติแล้วก็บ่มีกลิ่นค่ะทุกคน เวลาที่เฮาเคี้ยวไปก็จะแตกป๊อแปะป๊อแปะ คล้ายๆเฮากินไข่กุ้งนั่นล่ะจ้า ในระหว่างที่รอไก่สุกเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะแวะมานี่แหละค่ะ มาสวนของเฮานะคะ มาเบิ่งค่ะว่าที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ เขางอกไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ ผักขะแยงที่ปุ๋ยปลูกไว้ก็รอดอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะ ตอนนี้งอกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีกระเจี๊ยบแดงนำค่ะทุกคน ตั้งใจว่าจะปลูกหั้นแหละนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันฮู้อยู่ว่าจะปลูกหม่องใด อาจจะปลูกแซมๆไปนำข้างๆเถียงนาเฮานี่ล่ะค่ะ พอกลับมาหม้อก็เดือด ไก่ก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะจ้าทุกคน ปุ๋ยก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะแกงแบบลาวๆทั่วไปเฮาเนี่ยล่ะค่ะ ปลาแดกที่เฮาจะใส่เนาะจ้า ก็จะเป็นปลาแดกที่คุณยายเพิ่นเฮ็ดไว้นะคะ ใส่ปลาแดกเจ้าของค่ะทุกคน เอามาเฮ็ดแกงเฮ็ดกับข้าวแบบนี้แซ่บคักนะคะ ใส่ผงนัวคือเก่าจ้าทุกคน ขาดบ่ได้นะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายหั่นล่ะจ้า ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะจ้า เฮามันบ่แม่นสายสุขภาพขนาดนั้นแล้วนะคะทุกคน อยากเฮ็ดกับข้าวให้มันแซ่บๆแหม มันต้องใส่ค่ะ น้ำปลาแดกก็ใส่ลงไปกะว่ามันนัวพุ้นล่ะจ้า ที่เห็นตักใส่หลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ตักได้ทีละหน่อยนะคะ เวลาเฮ็ดแกงเนาะจ้า ถ้าใส่ปลาแดกหน่อย ใส่น้ำปลาหลายนะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินเพิ่นก็สิว่ามันบ่ใส่ปลาแดก เพิ่นก็สิว่าเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่นัวนะคะ มันนัวอยู่แต่ว่ามันนัวคนละอย่างกันค่ะ แวะเข้าสวนอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน มาเก็บผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ก็เหลือต้นเดียวขอหลอแล้วเนาะจ้า จั่งใดจั่งว่าดับแนวเบิดนะคะ มันเบิดอายุของมันเนาะค่ะ มันก็ตุยไปนำนะคะ ต้องรอให้ต้นกล้าเขาเกิดขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าเมล็ดเขาก็ร่วงค่อนข้างหลายอยู่ค่ะ บางเทื่อปุ๋ยปลูกแต่ละรอบก็บ่ได้ปลูกหลายต้นนะคะ ปลูกอยู่ประมาณเจ็ดแปดต้น เก้าต้น 10 ต้น บ่เกินนี้เนาะค่ะ ผักอีตู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเฮากินบ่ทันค่ะทุกคน เพราะเฮาบ่ค่อยได้เก็บเขานะคะ ต้นเขาก็จะเริ่มโทรมเนาะค่ะ พอไก่สุกดีแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยจะใส่ไข่ผำลงไปเลยนะคะ เมนูแกงไข่ผำนี่บ่จำเป็นต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้า เพราะว่าไข่ผำเขาเป็นพืชนะคะ พอเฮาแกงไปสักพักหนึ่งค่ะ ไข่ผำเขาจะคายน้ำออกมานะคะ มันจะกลายเป็นน้ำหลายไปโดยอัตโนมัติมันเลยนะคะทุกคน อันนี้ปุ๋ยถือว่าน้ำที่ยังเหลืออยู่ในน้ำไก่นะเนาะค่ะ ที่เฮาคั่วไก่นะคะ ยังถือว่ายังหลายอยู่นะคะทุกคน เห็นบ่ พอปุ๋ยใส่ไข่ผำลงไปค่ะ ก็จะเป็นน้ำเหลวๆจึงเลงแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยตั้งใจเฮ็ดแกงใส่ไก่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากจะให้มันมีน้ำอยู่แล้วค่ะทุกคน ก็เลยจะได้เป็นประมาณนี้ ปกติถ้าผู้เฒ่าเพิ่นแกงค่ะ แกงไข่ผำเพิ่นจะบ่ใส่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาค่ะทุกคน เพิ่นจะกินแกงไข่ผำกับข้าวเหนียวนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ใส่น้ำเนาะจ้า จะใช้วิธีการแกงแล้วก็ปั้นข้าวเหนียวนะคะ คุ้ยเอาตอนไข่ผำค่ะ ถ้าหากว่าใส่น้ำแบบนี้นะคะ ก็คือมันคุ้ยบ่ได้น่ะนะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ไข่ผำของเฮาก็สุกดีแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยลองชิมรสเบิ่งนะคะ ปุ๋ยว่ามันยังจืดแน่อยู่ค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปอีกแน่จักหน้อยหนึ่งนะคะ ปลาแดกขวดยังเหลืออยู่ติดก้นน้อยๆหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปนำค่ะทุกคน เพราะเพิ่มความนัวแล้วก็ความหอมเข้าไปอีกค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ชิมเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งค่ะ เอ้า กะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้ล่ะค่ะทุกคน ปกติคู่เทื่อแกงซื่อๆ บ่ได้ใส่ไก่ บ่ได้ใส่หมูเนาะค่ะ พอแกงใส่ไก่รสชาติเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ผู้เฒ่าจะใส่ข้าวเหนียวคุ้ยบ่ได้ละเด้อ ไข่ผำมันคุ้ยบ่ได้นะคะ ใส่กระซ้อนซดเอาเนาะจ้าพี่น้อง จั่งสิฮู้ว่าได้กินไข่ผำนะคะ เมนูแกงไข่ผำของปุ๋ยมื้อนี้เป็นเมนูอาหารเช้าเนาะจ้าพี่น้องค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ แนมเบิ่งก็สิเป็นสีเขียวๆ แบบนี้เนาะค่ะ แต่จะบอกเลยนะคะว่าแซ่บคักอีหลี ถ้าเป็นเมนูแกงไข่ผำใส่ไก่แบบนี้เด้อจ้า ปุ๋ยแนะนำว่าให้กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จะดีกว่าค่ะทุกคน คือมันจะเข้ากันมากๆ เลยนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง ก็มาเด้อจ้า บัดทีนี้มากินข้าวนำกันนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยลองกินไข่ผำนะคะ ลองหาซื้อมากินเบิ่งเด้อจ้า ลองเปิดใจนะคะ มันเป็นพืชที่บ่มีรสชาติค่ะ เอามาเฮ็ดกับข้าวใส่เมนูหยังก็ได้นะคะ ทอดใส่ไข่ก็ได้เนาะจ้า เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็ได้เบิดนะคะทุกคน มื้อนี้แม่ครัวก็เป็นทรงสีฟ้าวๆ แหน่เนาะจ้า เพราะว่ามันสายแฮงแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกก็ใส่กางเกงยีนขายาวอยู่ดีๆ นะคะ หนหวยเนาะจ้า ไปเปลี่ยนออกเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะจ้า อ้ายก็มาพอดีนะคะ คุณตาก็มาพอดีคือกันค่ะทุกคน ก็มาค่ะ บัดทีนี้มากินข้าวนำกันนะคะ ส่วนคุณยายนั่นบ่จ้า เพิ่นฮองท้องตั้งแต่ตื่นขึ้นแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่นึ่งข้าวสุกนะคะทุกคน เพิ่นก็พุ้นละค่ะ ไปเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างๆ โพนพุ้นแหละนะคะ ทำความสะอาด เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเพิ่นก็ขึ้นมาค่ะทุกคน เพราะว่าใกล้จะแล้วแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าทุกคนค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปนำนะคะ คลิปใดคลิปใดว่าสิบ่พากย์เสียงยาว บ่ถ่ายคลิปยาวก็เป็นไปบ่ได้ค่ะทุกคน มันได้ถ่ายมาแล้วมันก็ต้องได้เว้าได้พากย์นะคะ เอาคลิปของปุ๋ยไว้ถ้าเบิ่งเพลินๆ กันแล้วกันเนาะค่ะทุกคน อาจจะบ่ค่อยมีสาระนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจถ่ายมาให้เบิ่ง